คุณบริหารจัดการคุณบริหารความเสี่ยงผิดพลาดคุณก็ลาออกก่อนเสร็จแล้วคุณก็ไปเป็นกรรมการบริหารนั่งเสวยสุขมาเนี่ยกฎหมายทำอะไรไม่ได้เพราะกฎหมายปัจจุบันของเราอ่อนอ่อนกว่ากฎหมายสถาบันการเงินอื่น แต่กฎหมายใหม่เนี่ย คุณถูกจับคุกอะพูดง่ายๆ คือตรงนี้มันอยู่ในกฎหมายกลุ่มที่สองกับกลุ่มที่สาม นะครับกฎหมายกลุ่มที่สามเนี่ยขณะนี้คือผ่านครม.แล้วอยู่กฤษฎีกากฤษฎีกาพิจารณาไปแล้วนะครับระหว่างอยู่ระหว่างการพิจารณานะครับรอบที่สาม นะซึ่งซึ่งถ้าเสร็จแล้วก็คงก็คงจะกลับไปสู่ที่ครม.นะแล้วก็ถึงเข้าสู่สภาแต่กลุ่มที่สองเนี่ยกฤษฎีกาคือผ่านครม.รอบแรกครม.เห็นชอบส่งกฤษฎีกากฤษฎีกาก็ มาดูมาปรับปรุงต่างๆเนี่ยพิจารณาครบเรียบร้อยส่งกับครม.ครม.เห็นชอบแล้ว รอเราไปชี้แจงวิปรัฐบาลแล้วก็จะส่งเข้า ตัว ในส่วนของตัวสภาเพื่อพิจารณาคราวนี้กฎหมายกลุ่มที่สองมัน special คือมันจะไปอุดรอยรั่ว ของ กฎหมายปัจจุบัน อุดรอยรั่วยังไง ประการแรกก็คือกฎหมายปัจจุบันเนี่ย เวลาบริษัทประกันภัยมีปัญหาเนี่ยไอ้จุดที่จะให้คปภ.เข้าไปเนี่ย จุดที่จะกระตุกต่อมให้เราเข้าไปจัดการเนี่ยมันมีข้อจำกัดมาก ก็คือเรามีอยู่แค่ ถ้าเงินกองทุนดูเงินกองทุน ถ้าต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนด นะเราก็จะให้เขาแก้ไข โดยทำโครงการถูกไหมแต่เราต้องรอให้เงินกองทุนต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนด
อาจจะช้าไป
ช้าไปแล้วก็ลักษณะเดียวกันเนี่ยพอเขาทำโครงการ ยี่สิบเจ็ดทับห้า เราไม่เห็นชอบ เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราต้องดำเนินการตามมาตรา ห้าสิบสอง ก็มีอยู่คือให้เขาแก้ไขฐานะการเงินและอาจจะสั่งให้เขาหยุดรับประกัน ถ้าเขาไม่สามารถแก้ไขการเงินได้ เราก็ดำเนินการสู่ ห้าสิบเก้า พอ ห้าสิบเก้า เนี่ย มันหนักเลยมันเหมือนกับพูดง่ายว่าประหารชีวิตนะประหารชีวิตแล้วคนที่เดือดร้อนนะก็คือกองทุนประกันวินาศภัย เพราะสิ่งที่เราทำก็คือหนึ่งเราฟรีซตั้งแต่ต้นทางก็คือไอ้ตัวกรรมการต่างๆทั้งหลายแหล่เนี่ยที่ไม่รับผิดชอบของเดิมเนี่ย พูดง่ายว่าพอเห็นท่าไม่ดีจะถูกเพิกถอนกฎหมายปัจจุบันถ้ากรรมการที่อยู่ณวันที่ถูกเพิกถอน จะไม่มีสิทธิ์ไปเป็นกรรมการที่อื่นโดนฟรีซไว้ห้าปี นะครับกฎหมายปัจจุบันแต่กรรมการที่รู้อยู่ลาออกก่อน อ่าเพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับใหม่กลุ่มสองนี่ก็คือภายในหนึ่งปี ถ้าภายในหนึ่งปีเนี่ย คุณเป็นกรรมการอยู่คุณบริหารอยู่เนี่ย แล้วถ้าบริษัทถูกเพิกถอนเนี่ยคุณไปเป็นที่อื่นไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นมันจะขยายไปหนึ่งปีไม่ใช่ณวันที่ถูกเพิกถอน นะประการที่สองก็คือเราคุมคุณสมบัติ เวลาคุณจะมาเป็นต้องมาขอความเห็นชอบเราซึ่งกฎหมายปัจจุบันไม่มีใช่ไหมครับประการที่สามก็คือจุดที่เราจะทริกเกอร์เข้าไปกำกับดูแลเนี่ยมันมีมาตรการแทรกแซง นะฮะให้ให้เร็วขึ้นก็คือไม่จำเป็นต้องรอให้ให้เงินกองทุนต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดถ้าต่ำกว่าเท่านี้เท่านี้เปอร์เซ็นต์ เราเข้าไปเลย นะฮะถ้าหรือมีแนวโน้มอะไรต่างๆเราสามารถตั้งคณะกรรมการควบคุมได้ นะครับแล้วสามารถกำหนดเงื่อนไขอะไรต่างๆแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ย คือเราสามารถที่จะถ้าเขาไม่ทำตามแล้วมันเกิดจากการดำเนินการของทาง บริษัทแล้วเป็นเหตุให้บริษัทเสียหายอะไรต่างๆเนี่ย เราสั่งแล้วไม่ปฏิบัติตามแล้วเรา เราพิสูจน์แล้วว่าเป็นผลจากการสั่งการหรือการบริหารจัดการของกรรมการเนี่ยเราสามารถเอาผิดเขาได้ กฎหมายที่เราที่เราวางไว้อะมันจะมีอยู่สองส่วน คือมันจะไม่มีเราเราไม่สามารถที่จะไปให้เขา คือเหมือนกับกฎหมายอาญา โทษปรับโทษปรับเข้าหลวงใช่ไหมของเราโทษปรับเข้ากองทุนในส่วนของบริษัทประกันวินาศภัยเข้ากองทุนประกันวินาศภัยคือจำคุกอ่ะใครถูกอยากถูกจำคุกบ้างทุกวันนี้สบายใช่ไหมคุณบริหารจัดการคุณบริหารความเสี่ยงผิดพลาดคุณก็ลาออกก่อนแต่แล้วคุณก็ไปเป็นกรรมการบริหารนั่งเสวยสุขมาเนี่ยกฎหมายทำอะไรไม่ได้เพราะกฎหมายปัจจุบันของเราอ่อนอ่อนกว่ากฎหมายสถาบันการเงินอื่นๆ อ่อนกว่ากฎหมายของกลต นะกฎหมายประกันภัยของเราคือจุดอ่อนเพราะฉะนั้นกฎหมายกลุ่มที่สองเนี่ยก็จะไป ช่วยในการที่ทำให้เสริมเขี้ยวเล็บ ให้ กฎหมายประกันภัยให้สามารถที่จะเอาผิด ให้คนระมัดระวังมากขึ้นไม่ใช่ทุกวันนี้สบายสบายมากทำอะไรก็ไม่เป็นไรพอบริษัทเจ๊งขึ้นมาคุณก็ชิงลาออกก่อน แล้วก็ไปนั่งเสวยสุข นะฮะแล้วสบายสบายแต่กฎหมายใหม่เนี่ย คุณถูกจำคุกอ่ะพูดง่ายๆ ใครจะถูกจำคุกอ่ะแต่ส่วนไอ้เรื่องเขาถูกจำคุกแล้วเนี่ยมันก็จะตามมาผู้เอาประกงประกันเขาก็ฟ้องได้ถูกไหมเขาก็ฟ้องมันคนละส่วนกันแต่ในฐานะที่เราจะต้อง ไปเป็นหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยมันจะต้องมี โทษสำหรับคนที่พูดง่ายๆว่า คนที่ ทำแล้วไม่รับผิดชอบอ่ะ มันต้องมีกระบวนการในการจัดการนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้คือในส่วนของ จุดไฮไลท์ของกฎหมายกลุ่มที่สองก็จะเป็นกฎหมายที่ช่วยพี่น้องประชาชนแล้วก็จะเสริมเขี้ยวเล็บ ในการกำกับดูแลจัดการ กับทั้งในส่วนของบริษัทประกันภัยและในส่วนของตัวผู้บริหารบริษัทประกันภัยให้ระมัดระวังมากยิ่งขึ้น